สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำคลิปดูโพสต์ที่เราได้ถูกใจเอาไว้นะคะ ก็คลิปนี้จะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าโพสต์ที่เราถูกใจไว้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ โดยใช้ ไอ จี ของเรานะคะ อย่างแรกให้เรากดเข้าไป Instagram นะคะ หรือว่า ไอ จี ของเรานั่นเอง ถ้าเราไปกดที่ Account ของเรานะคะ หรือรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ นี่จะเป็นด้านล่างนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดติดตาม ไอ จี เราด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดที่สามขีดด้านบนนะคะ นี่เลย กดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้กดการตั้งค่านะคะ พอเรากดเสร็จนะคะ ให้เรากดคำว่าบัญชี ก็จะมีการโพสต์ที่คุณถูกใจนะคะ มันก็จะมีโพสต์ที่เราได้ถูกใจเอาไว้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ โพสต์ที่เราได้ถูกใจนะคะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็มาบอกสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงแค่เท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าอยากให้ดาแก้ไขทางไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พร้อมรับคำติชมนะคะของทุกคนเลย ก็ช่วงนี้ดาจะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะคะ ใครที่มีแบบว่าอยากให้ดาสอนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย